สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างแบบคำร้องขอขยายระยะเวลาชำระค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ โดยจุดประสงค์ของฟอร์มนี้นะครับก็คือ ใช้เมื่อสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตร ถูกสั่งเพิกถอน เนื่องจากไม่ชำระค่าธรรมเนียมรายปี และค่าธรรมเนียมเพิ่ม และประสงค์ที่จะชี้แจงเหตุจำเป็นเพื่อร้องขอขยายระยะเวลาชำระค่าธรรมเนียมรายปีภายใน 60 วัน นับแต่วันทราบคำสั่งเพิกถอนนะครับ เราจะมาเริ่มเข้าสู่ฟอร์มกันนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าคำขอเพิ่มเติม แล้วเลือกแบบคำร้องขอขยายระยะเวลาชำระค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ระบุเลขที่คำขอ เราก็ใส่เลขที่คำขอครับ และกดปุ่มสร้างเอกสารครับ ระบบก็จะพาเข้าสู่ฟอร์มนะครับ ในแบบฟอร์มนะครับ ประกอบไปด้วย 2 ตัวเลือกนะครับ ซึ่งก็คือผู้ทรงสิทธิบัตรหรือตัวแทนผู้ขอรับสิทธิบัตรนะครับ และรายละเอียดผู้ยื่นคำขอนะครับ จะถูกดึงข้อมูลมาจาก SSO ของผู้ใช้ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ประกอบไปด้วย ชื่อ นามสกุล ประเภทบุคคล แบ่งเป็นบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หน่วยงานรัฐ มูลนิธิอื่นๆครับ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ โทรศัพท์ครับ อีเมลครับ และในแบบฟอร์มนะครับ ยังประกอบไปด้วยเลขที่หนังสือคำสั่งครับ เราสามารถเลือกเลขที่หนังสือคำสั่งที่เราต้องการได้นะครับ และคณะกรรมการมีมติในการประชุมครั้งที่วันที่ให้เพิกถอนสิทธิบัตรเลขที่คำขอเลขที่ เนื่องจากไม่ชำระค่าธรรมเนียมรายปีและค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมปีที่ อันนี้นะครับจะถูกดึงข้อมูลมาจากเลขที่หนังสือคำสั่งนี้นะครับ ต้องมีคำสั่งให้เพิกถอนก่อนนะครับ ถึงจะมีเลขที่หนังสือคำสั่งนี้ และในแบบฟอร์มนะครับ ยังประกอบไปด้วย เหตุจำเป็นที่ไม่อาจชำระค่าธรรมเนียมดังกล่าวภายในระยะเวลาที่กำหนดได้นะครับ ดังมีรายละเอียดและพยานหลักฐานประกอบพิจารณาดังนี้นะครับ และเรายังสามารถแนบเอกสารประกอบการยื่นคำร้องนะครับ ซึ่งเอกสารที่บังคับแนบนะครับ ก็คือจะมีสัญลักษณ์ดอกจันสีแดงอยู่หลังชื่อนะครับ เช่นอันนี้ก็คือสำเนาหนังสือแจ้งเพิกถอนแบบตค9นะครับ ถ้าเราต้องการจะแนบเอกสารนะครับ เราก็กด drop file here to upload ครับ แล้วเลือกไฟล์ที่ต้องการครับ ครับ เมื่อเราแนบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกการส่งคำขอนี้นะครับ กดบันทึกเพื่อบันทึกคำขอนี้ ซึ่งจะถูกเก็บแบบร่างไว้ใน MyTask นะครับ กดส่งคำขอนะครับ โดยถ้าเรากดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดงแบบพิมพ์คำร้องขอขยายระยะเวลาการชำระค่าธรรมเนียมรายปี และค่าธรรมเนียมเพิ่มสิทธิบัตรการประดิษฐ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์อนุสิทธิบัตรนะครับ ซึ่งข้อมูลที่แสดงนะครับ ก็จะถูกดึงมาจากข้อมูลที่เรากรอกในแบบฟอร์มในหน้าแรกนะครับ และเรายังสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกการส่งคำขอครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอนะครับ เมื่อเรากดส่งคำขอครับ ระบบก็จะแสดง pop-up กรุณายืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งใน pop-up นะครับจะประกอบไปด้วยรหัสเข้าระบบ ซึ่งก็คือ user ที่ล็อกอินเข้ามานะครับ รหัสผ่าน เราก็กรอกรหัสผ่านครับ และเรายังสามารถเลือกช่องทางการรับเอกสารนะครับ ประกอบไปด้วยทาง e-Filing หรือทางไปรษณีย์ครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านและเลือกช่องทางการรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันครับ เมื่อกดยืนยันนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ท่านได้ทำการส่งแบบคำร้องขอขยายระยะเวลาชำระค่าธรรมเนียมรายปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ เมื่อกดกลับไปหน้าคำขอของฉัน MyTask นะครับ เราก็จะสามารถค้นหารายการคำขอที่สร้างไว้ได้นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ครับ ขอขอบคุณครับ